ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Trend จุดแวะพักสุดท้ายของคุณสำหรับทุกเรื่องที่เร็ว ล้ำสมัยและเต็มไปด้วยพลังหากคุณเพิ่งมาที่นี่อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับอนาคตของโลกยานยนต์วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งใน SUV สมรรถนะสูงที่น่าตื่นเต้นที่สุดของปี 2026 LVT 4 Missile ดีไซน์ล้ำสมองกลอัจฉริยะและแรงสุดขีดคันนี้ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือการประกาศว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นไปได้เมื่อวิศวกรรมผสานกับนวัตกรรม เอาละขอพูดให้ชัดเจนเลยว่า Missile ไม่ใช่ SUV สมรรถนะสูงธรรมดาทั่วไป มันคือเครื่องจักรรูปแบบใหม่จาก LVT แบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการผลักขีดจำกัดของเทคโนโลยียานยนต์ หากชื่อ Missile ฟังดูดุดันก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะตั้งแต่เส้นสายตัวถังไปจนถึงอัตราเร่งที่น่าทึ่ง มันสมกับชื่อจริงๆ เร็วแม่นยำและทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ หัวใจของ Missile คือเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 4.2 ลิตรที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่สร้างกำลังได้สูงสุดถึง 715 แรงม้าและแรงบิด 690 ปอนด์ฟุต LVT ปรับแต่งเครื่องยนต์นี้ด้วยระบบไฮบริด น็อตเพื่อความประหยัดน้ำมันแต่เพื่อให้ได้แรงบิดทันทีและการออกตัวที่ดุดันจับคู่กับเกียร์ Dual Clutch 9 สปีด Missile สามารถพุ่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 3.2 วินาที ระดับรถซูเปอร์คาร์ในร่าง SUV แต่พละกำลังไม่ใช่แค่จุดขายเดียว Missile ใช้แพลตฟอร์ม RDX ใหม่ของ LVT ซึ่งรวมวัสดุน้ำหนักเบาเช่นอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์เข้ากับโครงสร้างที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ หมายความว่าคุณจะได้รถที่ไม่เพียงแต่เร็วทางตรง แต่ยังเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ ซึ่งหาได้ยากในรถกลุ่มนี้ ในด้านดีไซน์ Missile ปี 2026 เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและความดุดัน ด้านหน้าคุณจะพบกระจังหน้ากว้างต่ำทอดยาวเต็มด้านหน้า พร้อมไฟหน้าเลเซอร์แบบปรับอัตโนมัติ LVT เรียกแนวทางการออกแบบนี้ว่า Predator Precision และคุณจะเข้าใจได้ทันทีว่าทำไม ช่องลมรอยพับทุกเส้นในตัวถังมีไว้เพื่อระบายความร้อนลดแรงต้านอากาศหรือไม่ก็เพื่อข่มขวัญคู่แข่ง ด้านข้างตัวถังมีโป่งล้อขนาดใหญ่ช่องระบายอากาศแบบ Active หลังล้อหน้า และล้อฟอร์จอขนาด 22 นิ้วหุ้มด้วยยางสมรรถนะสูงด้านหลังมีไฟท้าย OLED พาดยาวเต็มท้ายท่อไอเสียไทเทเนียม 4 ท่อและ diffuser แบบ Active ภายในห้องโดยสารคุณจะเหมือนได้เข้าไปอยู่ในห้องนักบินของยานอวกาศ ดีไซน์เน้นความเรียบหรูแบบรถแข่ง ผสานกับวัสดุพรีเมียมเต็มรูปแบบ ทั้งอัลแคนทาร่าคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดเงาตำแหน่งที่นั่งต่ำหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบเปลี่ยนหน้าจอได้ตามโหมดการขับขี่ Cruise Sport Track และ Missile Mode ตรงกลางเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 15.6 นิ้วลอยตัวพร้อมระบบ OS 6 ใหม่ของ LVT ลื่นไหลตอบสนองไวและปรับแต่งได้ตามใจคุณใต้หน้าจอมีแผงควบคุมแบบสัมผัสพร้อมระบบตอบสนองแบบสั่น ใช้ควบคุมแอร์และการตั้งค่าต่างๆ ระบบสั่งการด้วยเสียงพัฒนาโดย AI ซึ่งจะเรียนรู้พฤติกรรมและปรับตามสไตล์การขับขี่ของคุณ ระบบเสียงนั้นสุดยอดพัฒนาโดยร่วมมือกับ Audionics ให้ลำโพง 21 ตัวแบบ 3D Surround ปรับเสียงตามความเร็วจำนวนผู้โดยสารและแม้แต่แนวเพลงที่คุณเปิดไม่ใช่แค่ดัง แต่มันคือคุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ ด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยีไมเซลมาพร้อมระบบขับเคลื่อนกึ่งอัตโนมัติระดับ 3 ซึ่งสามารถขับเองบนทางหลวงรถติดและแม้แต่เปลี่ยนเลนโดยไม่ต้องให้คุณทำอะไรเลย ระบบจดจำใบหน้าแทนกุญแจ ระบบช่วงล่างอัจฉริยะและระบบตรวจจับสภาพยางแบบเรียลไทม์ ฟีเจอร์ที่เจ๋งที่สุดคือระบบ M-Launch ซึ่งไม่ใช่แค่ระบบ Launch Control ธรรมดา มันใช้ GPS ข้อมูลสภาพอากาศเซ็นเซอร์ยาง และข้อมูลเครื่องยนต์เพื่อคำนวณสภาพการออกตัวที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะพื้นแห้งเปียกหรือหิมะ M-Launch ก็พร้อมพาคุณทะยานทันทีที่คุณเหยียบคันเร่ง ราคาของไมเซลเริ่มต้นที่ 118,900 ดอลลาร์ รวมถึงเครื่องยนต์ V8 สมรรถนะสูงชุดเทคโนโลยีขั้นสูงและระบบปรับแต่งตามสั่งระดับเดียวกับรถสปอร์ตพิเศษ สำหรับผู้ที่ต้องการสุดยอดจริงๆ แพ็กเกจคาร์บอน Apex จะดันราคาขึ้นไปถึง 145,000 ดอลลาร์ เพิ่มอากาศพลศาสตร์แบบ Active Brake Carbon Ceramic และช่วงล่างจูนพิเศษผ่านสนามแข่งนูบูกริง บางคนอาจจะเถียงว่า SUV ควรเน้นการใช้งานมากกว่าความเร็ว แต่ถ้าคิดแบบนั้นแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจไมเซล มันไม่ใช่แค่เรื่องสมรรถนะ แต่มันคือการนิยามใหม่ว่า SUV คืออะไรใช่แล้ว มันนั่งได้ 5 คนสบายๆ ลากจูงได้กว่า 7,000 ปอนด์และมีความสูงจากพื้นมากกว่ารถซีดาน แต่เมื่อคุณเหยียบคันเร่ง ได้ยินเสียง V8 คำรามและภาพรอบตัวเริ่มเบลอสิ่งเหล่านั้นก็ไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือ ประสบการณ์ ที่มันมอบให้ ดิบเถื่อนและไม่มีวันลืม สำหรับคนรักความเร็วที่ต้องการทุกอย่าง ความแรง เทคโนโลยี ความหรูหราและความคลั่งเล็กๆ ไมเซลคือตัวเลือกในฝันมันไม่ประนีประนอม ไม่ขอโทษและไม่ได้พยายามเป็นทุกอย่างให้ทุกคน แต่มันพยายามเป็น ที่สุด แอลมันอาจจะเป็นจริงก็ได้ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ 2026 ไมเซล มันคืออนาคตของ SUV สมรรถนะสูงหรือเป็นแค่ของเล่นราคาแพงอีกคันในตลาด คอมเมนต์บอกเราได้เลยใต้คลิปและถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนที่รักรถเหมือนคุณดู ขอบคุณที่รับชม Motor Trend แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้กับบทวิเคราะห์เจาะลึกรถยนต์ที่เปลี่ยนอนาคต และเรื่องราวเบื้องหลังสุดยอดเครื่องจักรเหล่านี้ แล้วพบกันอีกครั้งเร็วแรงและแสวงหาเทรนด์ใหม่ไปด้วยกัน